ฉันรู้นะว่าเธอเหนื่อย เธอกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะพยายามสู้กับชีวิต พยายามหาเงินเยอะๆ เพื่อที่จะดูแลตัวเอง เพื่อที่จะดูแลคนใกล้ตัว เธอเป็นคนจิตใจดีนะ เธอเป็นคนจิตใจดีมากๆ เธอชอบช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ ฉันเห็นนะ แล้วเธอก็เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคเลย เธอเป็นคนที่ไม่ได้เคยกลัวต่อความยากลำบาก ไม่เคยกลัวต่ออุปสรรคใดๆ แล้วฉันมีความรู้สึกว่าเธอเองเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกต เป็นคนฉลาด เป็นคนทันคน แล้วก็เป็นคนชอบส่องด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ไกลกัน ฉันก็คิดทำได้แค่คิดถึงเธอ แล้วก็มีการแอบมาส่องเธอ เพราะว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือแค่นี้ ฉันมีความสุขนะ เวลาเห็นเธอมีรอยยิ้มลงภาพยิ้ม หรือลงภาพเกี่ยวกับการที่เธอแบบมีความสุขกับการหาเงินน่ะ ตอนนี้ฉันรู้ว่าเธอโฟกัสที่เงินซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะชีวิตมันคือการเริ่มต้น เธอกำลังเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องเงิน เริ่มต้นเกี่ยวกับชีวิตของเธอ ซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่สถานะความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่ง ด้วยความที่เราอยู่ไกลกันด้วยล่ะ แล้วเธอก็ไปมุ่งในเรื่องของงานเป้าหมายอะเนาะ คนเรามันก็ต้องมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ซึ่งเป้าหมายของเธออาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะไม่ใช่เรื่องความรัก เพราะว่าเราอาจจะอยู่ห่างไกลกัน เราอาจจะมีเรื่องของการแตกต่าง ทางนิสัย สังคม อายุ หรือแม้แต่กระทั่งภาษาเนาะ มันทำให้เหนื่อย พอเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็อยากจะหาสิ่งที่ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น มันชิล มันสนุกสนาน อ่ะ ก็อาจจะไปท่องเที่ยวหรือไปทำงานหรือไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ซึ่งมันก็ดี แต่เธอรู้ไหมว่าฉันรอคอยเธอมากๆเลย รอคอยเธอทุกวันเลย รอคอยเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้มาเจอกัน เพื่อที่จะทำให้ เอ่อ เรามีโมเมนต์ได้สื่อสารได้พูดคุยกันบ้าง เพราะตอนนี้ฉันให้เวลาเธอใช้ชีวิตหรืออยู่กับตัวเองให้เต็มที่เลย มันก็ ก็ดีนะพูดถึงอ่ะ แต่ว่ามันก็มีความคิดถึงเกิดขึ้นไง ฉันยังคิดถึงเธออยู่มากๆเลยนะ ตอนนี้ก็คิดถึง แล้วก็มีความรักให้ด้วย แม้ว่าฉันอาจจะนิ่งๆ อาจจะไม่ค่อยได้พูด หรือตีหน้าขรึม เธออาจจะคิดว่าไม่ได้รู้สึกอะไร จริงๆอ่ะฉันรู้สึกมากๆเลยนะ แต่แค่สร้างกำแพง แค่ทำเป็นเหมือนไม่สนใจแค่นั้นเอง แกล้งทำเป็นบล็อกความรู้สึก หรืออาจจะฉันอาจจะถูกเธอบล็อกอยู่ก็ได้นะตอนเนี้ย ถ้าสมมติเธอบล็อกฉันอยู่อ่ะ ปลดบล็อกให้ฉันด้วยนะ แต่ถึงเธอบล็อกยังไงฉันก็ส่องเธอได้อยู่แล้วล่ะ ฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะ ยิ่งเราอยู่ไกลกันมันยิ่งทำให้ความคิดถึงมันทำงาน เราก็เหนื่อย ฉันเหนื่อยกับความรัก เหนื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วก็เหนื่อยกับงานด้วย มันเหมือนไม่มีมันแรงบันดาลใจ มันเหมือนเครียด มันนอนไม่หลับกระวนกระวาย ทุกครั้งที่ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันจะคิดถึงเธอนะ เพราะอะไร เพราะเธอคือคนที่ฉันรัก เธอคือคนที่ฉันรู้สึกว่า โอเค อยากไปต่อ อยากใส่ใจอะ แล้วเธออาจจะคิดว่าฉันอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกแต่จริงๆไม่เลย เธอ เธออะแบบเรื่องนี้แหละที่มันอาจจะทำให้เธอรู้สึกเสียใจใช่ไหม จริงๆไม่นะ ฉันไม่ได้มีใครจริงๆ ฉันมีแค่ความรักให้เธอ แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เป็นความรักเดียว เป็นความรักที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่เคยมีใครเอ่อดีเท่าเธอ ไม่เคยมีใครผูกพัน ทำให้ฉันรู้สึกผูกพันได้เท่าเธอ ฉันผูกพันแล้วฉันก็รักเธอมากจริงๆนะ มันเป็นเหมือนแบบความคุ้นเคยอะที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง เห็นแวบแรกแล้วมันก็รู้สึกถูกตาถูกใจ มีเสน่ห์อะไรบางอย่างดึงดูด แม้ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้ชัดเจน หรือยังไม่สามารถพูดอะไรได้อะ แต่ฉันอยากเจอเธอ อยากมาหา อยากให้เราเนี่ยมีโมเมนต์ที่ดีร่วมกัน ตอนนี้เธอนิ่งมากๆ นิ่งจนฉันกลัว นิ่งจนฉันกังวลใจ แต่ในความกังวลใจเนี้ย ฉันเองก็ ในความกังวลใจเนี้ย ฉันก็ยังแอบคาดหวังนะ คาดหวังว่าเธอเองจะคิดเหมือนกัน รู้ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปได้ยากอะ เพราะว่ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์และ รู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่เธอจะกลับมา แต่ฉันก็ยังรออยู่ ตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของฉันใช่ไหมที่จะต้องพยายามในความสัมพันธ์บ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธออาจจะทุ่มเทและเต็มที่กับฉันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้มันก็เลยทำให้ฉันเริ่มคิดเริ่มจินตนาการว่า เอ่อจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมา มันจะใช้พรหมลิขิตอย่างเดียวไม่ได้ แต่มันต้องใช้ความพยายามแล้วใช้ความใส่ใจหรือใช้ตัวฉันเองด้วย